เสี่ยโบ๊ทพูดถึงน้องเลยครับ
โอ้ใจนะคู่นี้ชนะกันด้วยใจ
ใจใจดี
ด้วยใจเพราะว่า
สามแสน
น่าดูตาตาดิ
ครับสามแสนบาทแล้วดูหน้าตา
เขาเจ็บไปหมดแล้วอ่ะเขาเจ็บไปหมดแล้ว
สามแสน
แล้วก็แล้วก็ต้องยอมรับว่าหัวใจเขาเขากลับมาได้เพราะหัวใจจริงๆ
ในรุ่นรุ่นนี้คิดถึงใครบ้างครับ
จริงแก้มืออีกทีก็สนุก
แก้มืออีกที
ก็สนุก
ครับ
ดูดูตาน้องฮะ
โอ้รวยเลย
น้องชก
ต่อยพี่ดีแล้วรวยไหม รวยไหมต่อยพี่ดีแล้วเป็นไง อาชีพได้เยอะทุกไฟไหม
ผมบอกแล้วว่ามาต่อยเกมมาต่อยมวยไทยดีกว่าผมบอกแล้วมาต่อยมาต่อยมวยไทยดีกว่าของเราเกมก็ตั้งตั้งตัวได้แล้วตั้งตั้งใจซ้อมมวยนะ
ขยันอย่างเดียวหัวใจอย่างเดียวสู้อย่างเดียว
ครับ
มันตั้งรออยู่
โอ้โหนี่ฮะเท่าไหร่ครับพี่บอลพูดคุยเท่าไหร่
ทั้งหมดสามแสนสามหมื่น
สามแสนสามหมื่นนะครับนี่ฮะ
จากเสี่ยเบสเชียงใหม่แล้วก็เอก รามอินทราแล้วก็จากเสี่ยอุ๊ดด้วยเสี่ยอุ๊ดอุดรเสี่ยอุ๊ดอุดรพูดอะไรกับน้องหน่อยไหม
ครับก็ ฝากอัดฉีดตั้งแต่ก่อนต่อยแล้วครับ ยิ่งเป็นรองก็รองไว้อีกก็อัดฉีดอีกมวยน้ำมอนเราเราช่วยเชียร์
ทีมงานทีมงานพี่ชายพี่ชายที่ดูแลตลอด
ครับผม
ครับพี่บอลพี่บอลพี่บอลพูดถึงเกมการชกนิดนึงครับพี่วันนี้
ดูดูดูตา
ก็วันนี้ก็ผมก็คือถึงปกติเด็กมันต่อยที่หน้า แต่ว่าเขาเลื่อนลงมาที่หนึ่งแต่ว่าผมก็คือยังยังมั่นใจ
การนะฮะ
ยังยัง
ตลอด
ครับแต่ว่าตอนคือยังมันยังมั่นใจอยู่ผมก็ยังงงว่าทำไมลีดมันเปิดแพงจังเพราะผมมองว่าเกเกเขาก็หยุดไปนาน
ครับผม
แล้วไฟหลังเขาก็หยุดไปสามปีแล้วเพิ่งมาต่อยไฟหลังที่ลพบุรีผมก็ดูเกมการต่อยผมก็ว่าไม่เท่าไหร่เพราะว่าผมก็เด็กร่างกายดีอยู่
ออกรายการมามันจะมาสู้ได้
ครับผมถ้าว่าร่างกายไม่ดีวันนี้โดนนอกโดนนอกโดนมาแล้ว
คือจังจังหวะก่อนที่จะได้นับครับน้องเขาก็ตาเริ่มปิดเริ่มมองไม่เห็นตอนนั้นเกมค่อนข้างอึดอัดมากพี่บอลรู้สึกไงบ้าง
คือเรายังมองเห็นประตูชนะอยู่คือเรามองว่า
คิดว่ายังมีโอกาส
คือวงนอกเราดูว่าถ้าเกิดอยู่วงนอกเราโดนแน่คือต้องออกอาวุธนำแล้วเขาจับเขาจับเขาก็ยกเดียวก็เห็นผลเลย
แล้วก็ได้ผลจริงๆนะฮะ
ครับผม
ถือว่าเป็นไปตามเกม
ครับ
โดนอะไรน้องโดนหมัดป่ะที่ตาปิด
โดนหมัดตั้งแต่ยกแรกเลยฮะ
เฮ้ยเองโดนเองโดนเตะเมาด้วยนี่เป็นไงบ้างมันมันมันมึนๆไปเลยป่ะ
มึน
แต่ว่ามันช่วงปลายยกพอดีเนาะ
ครับ
แล้วพักแล้วขึ้นมา
พักมามันก็เหมือนกับมึนๆอยู่ดีนิดนะ
จังหวะได้นับเขาเนี่ยเราไปโดนไปไปช็อตแรกที่ทำเขาคืออาทำอะไร แทงเขาเหรอ
ต่อยครับต่อยแล้วก็เหมือนกับเบียดไปเรื่อยครับ
เขายกเอง
เขาเริ่มมีอาการตรงจุดไหนบ้างครับ ท้องเหรอ
ไม่ผมว่าดูแล้วร่างกายเขายังไม่เต็มที่อะไร
เหมือนกับเขาหมดไปเองครับ
หมดไปเอง
อาการเขาไม่มีผมก็ ไม่ท้อครับเดินไปเรื่อย
แล้วเราหมดไหม หมดเราก็เดินเข้าไปโดนลูกหนักเยอะเหมือนกันนะทำไมไม่ยอมน้อง
ว่าพี่ยินดีนี่อัดฉีดแรงมากๆครับนี่ครับขอให้ชนะ
ทำไมที่ไม่ยอมก็
อัดฉีดนี่โหล้นมือ
อยากได้ตังค์ให้คนที่บ้านอยากให้พ่อเลยช่วงนี้ก็โควิด
ยกสองอาชีพมาแสนนึงตอนนั้นรู้สึกไงบ้าง
รู้สึกว่า ยอมไม่ได้
ยอมไม่ได้นะพอยกสามอาชีพมาสามแสนตอนนั้นล่ะ
ความรู้สึกแบบว่า
สุดชีวิต
มันต้องได้ครับ
ต้องได้นะ
ผมยังไง
เคยได้อาชีพมากสุดเท่าไหร่
ถึงยังไงก็ต้องได้
เคยได้อาชีพมากสุดเท่าไหร่
ก็สามแสนนี่แหละ
นี่มากสุดในชีวิตเหรอแล้วก่อนหน้านี้เคยได้มากสุดเท่าไหร่
ได้มากสุดก็ได้ห้าหมื่นหกหมื่นนะ
เงินก้อนนี้จะเอาไปทำอะไรครับน้อง
เงินผมก็เหมือนกับส่วนหนึ่งก็เก็บไว้ก่อนครับทำทุนการศึกษาแล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็เหมือนกับซื้อทองเก็บไว้ดีไม่ดีเหมือนกับ ไปขอซื้อดินเหมือน กับของญาติอะไรแบบมันนะ
อ๋อ
มันใครเดือดร้อนตังมันก็อยาก ฝันว่าอยากมีที่ดินครับอยากมีบ้านด้วย
อ่าเป็น
เออ
เยี่ยมมากน้องเยี่ยมมากครับ
น้องพี่
ไปปล่อยแม่แน่นอนครับ
พี่ถามนิดนึงไอ้